ว้ายพ่อใหญ่ตัวนี้จะได้หมูใหญ่เอาแท้
หมูใหญ่หมูใหญ่
โอ้ย โอ้ยหมูใหญ่คักหมูใหญ่คัก เกือบเต็มกระตาแล้วพี่น้อง นี่ดอกซ้ำนี่กำลังพอดีแหละพี่น้องจ๋า พูดขึ้นไปแมนขังเทิงแมนมืด พูดแมนมืดพี่น้อง พี่มาทางพี่พี่น้อง มาทางพี่ พูดเอาเทิงนี่ก็แมนย่านเหยียบเอาอยู่พี่น้องจ้าย่านเหยียบเอาอยู่ นี่พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่มาทางพี่มาทางพี่ สีเดียวกันกับใบใหม่จ้ะพี่น้องจ้า โอ้ยนี่ เอาไว้เป็นเชื้อ แต่ก็แข็งเด้อล่ะพ่อใหญ่ มันแข็งเด้ พูดพี่น้องพูด พูดพี่น้องจ้า นี่พี่น้อง นี่โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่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 มาพี่มาเป็นสั่นเป็นสั่นอยู่ โอ้ยบ่ได้มา กำลังแต่มาพี่น้องเอ้ยบาดนี้มันก็เกือบเน่าถิ่มแล้วพี่น้องจ๋า พูนพ่อใหญ่ได้เกือบเต็มกระตาแล้วจ้า บ่พอหาหน้าที่ เกือบเต็มกระตาแล้วพี่น้อง โอ้ยนี่ นี่เป็นเชื้อแล้วต้องเป็นเชื้อแล้วพี่พี่เป็นสั่นอยู่พี่พ่อใหญ่ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเก็บเห็ดเพาะเด้อจ้ะเก็บเห็ดอันนี้ได้เต็มกระตาแล้วเก็บเห็ดผึ่งขุมได้เต็มกระตาแล้วสิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดเพาะเด้อจ้ะเด้อ มองนี้นี่มีปลาเห็ดเพาะปลาเห็ดละงูกพี่น้องจ๋า แล้วก็ปลาเห็ดขมเห็ดผึ่งยุค่านี่นี่แม่นหมดเลยพี่น้อง พี่ดอกทั้งพี่กำลังงาม ปีกายก็มาเอาอยู่นี่ล่ะจ้ะปีกายสะบุ๋มกับพ่อใหญ่ ก็มาเอาอยู่นี่ล่ะ โอ้ยเอากระตาใส่ไปก็บ่พอ ปีนี้ก็มาบ่สบเนาอีกคือเก่ามันเกิดต้นปีฝนมันตกอันนี้พี่พ่อใหญ่ดอกบักอย่างไงพี่ พี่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 น้องตกเบิ้งเอานี่เห็นบ่นี่พี่น้อง ต้องอันนี้ไปเรื่อยๆนั่นสองดอกใหญ่ๆอุ้ยดีแต่เอาถุงปุ๋ยมาพี่น้อง ดีแต่เอาถุงปุ๋ยมาจ้ะ พี่พี่อีกดอกนึงพ่อใหญ่ นั่นดอกนึงดอกนึง อุ้ยดอกบักอย่างงาม พ่อใหญ่พ่อใหญ่ นี่เดี๋ยวเก็บให้พ่อใหญ่ตัดเลยเนาะ นี่พี่น้อง เอาพ่อใหญ่ตัด นี่ โอ้ยนี่อีกนี่อีกนี่อีก นี่ นี่นี่นี่พ่อใหญ่ อุ้ยเกือบได้เต็มกระตาแล้วติพ่อใหญ่
ได้แล้วได้แล้ว
อุ้ยหมานคักหมานคัก พอแล้วติพ่อใหญ่
พี่พี่พี่หลายหลายหลาย
ไปได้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  ใส่ใส่ใส่พ่อใหญ่ปาด ใส่ใส่พ่อใหญ่ ควาย แข็งแข็งเลยอุ้ยพูนพูนพูนพี่น้องโอ้ยโอ้ยจะได้เอาเก็บเก็บเก็บพ่อใหญ่เก็บให้พี่ให้น้องมึง